จับฉลาก
ค่ะ
แจกฟรีหาผู้โชคดีกันหนึ่งคน
ถูกต้องนะคะอันนี้เห็น
โอเคครับ ถ้าหากสนใจโดรนเกษตรยันม่านะครับ โดรนเกษตร XAG นะครับ สามารถติดต่อร้านไพรัตทุกสาขาได้นะครับ หรือว่าเป็น Facebook นะครับ Facebook ของไพรัตทุกสาขาได้เหมือนกันนะครับผม จะเป็นโดรนรุ่นใหญ่ของเราก็คือตัว XAG P100 Pro นะครับ ก็ตอนนี้จะจุได้ที่ 50 ลิตรหว่านปุ๋ยได้ 50 กิโล แบตเตอรี่ใส่ 2 ก้อนนะครับ หลักการทำงานคล้ายๆกัน สามารถเก็บพับเก็บแขนได้ พับหัวฉีดได้ครับ แล้วก็ ตัวรีโมทครับ รีโมทที่จะเป็นตัว รีโมทพร้อม ควบคุมผ่านโทรศัพท์นะครับผม จะแยกส่วนกัน แล้วก็อายุการทำงาน หมายถึงว่าไอตัว แบตเตอรี่ครับสามารถใช้ได้ถึง 8-10 ชั่วโมงเลยตัวนี้ แล้วก็สามารถ control ที่โทรศัพท์ เราสามารถวางรีโมทไว้เฉยๆได้ แล้วก็ control ในโทรศัพท์สบายเลย ก็ถัดไปครับจะเป็นถังหว่านปุ๋ยครับ ถังหว่านปุ๋ยตัวนี้หว่านได้ถึง 50 กิโล แล้วก็จะเป็นเกลียวนะครับ เกลียวสามารถ นี่ได้เหมือนกัน เห็นว่าเกลียวแล้วก็จะมีอยู่ 2 ด้านนะครับ สามารถกระจายออกได้ทั่วถึง สเปคการหว่านตัวนี้ครับ หว่านได้ถึง 150 กิโลต่อ 1 นาทีเลย แล้วก็ตัวการฉีดพ่นนะครับ ถัง 50 ลิตร สามารถหว่านได้ถึง 22 ลิตรต่อนาทีครับ ก็ ข้อดีคือแบตเตอรี่นะครับผม ตัวนี้ สามารถชาร์จในน้ำได้ เพื่อที่จะเป็นตัวระบายความร้อนนะครับ เราสามารถจุ่มน้ำแล้วก็ชาร์จได้เลย เพื่อยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้มีความจุที่ 20,000 มิลลิแอมป์ครับ มีน้ำหนักเบาไม่หนักครับ ประมาณ 5 กิโล คือทำงานสบายเลยครับผม ก็ โดรนของ XAG นะครับ ของยันม่านะครับ ทำงานแบบอัตโนมัติ 100% เราไม่ต้องมานั่งวาดแปลงหรืออะไรแล้วเราสามารถ control ใน แอปพลิเคชันในโทรศัพท์หรือว่ารีโมทได้เลยนะครับ คือทำงานสะดวกทำงานสบายครับ น้ำหนักค่อนข้างเบา โอเคครับ ถ้าหากสนใจโดรนเกษตรยันม่านะครับ โดรนเกษตร XAG นะครับ สามารถติดต่อร้านไพรัตทุกสาขาได้นะครับ หรือว่าเป็น Facebook นะครับ Facebook ของไพรัตทุกสาขาได้เหมือนกันนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ